ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง อยู่กับอะไรได้อย่างนั้น คือคนจำนวนมากนี่บางทีจำเขาเรียกว่าแยกแยะตัวเองไม่ออก บางคนหลงละเลงหลงเข้าไปอยู่ในหมู่โจร เราก็จะถูกปลูกฝังเป็นโจร บางทีเราไม่รู้ตัวหรอก หลงเข้าไปอยู่คนที่เสพติดเสพยาบ้าเสพยาอีเสพยาไออยู่ในบรรยากาศของความลื่นเลง เราก็จะได้สิ่งเหล่านั้น สังเกตนักร้องหลายคนน่ะ หรือดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ย บางคนไม่น่าเชื่อนะว่าจะต้องมาเสพยาอียาไอ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ไปอยู่ในบรรยากาศ อยู่ในสิ่งแวดล้อม อาจจะมีเพื่อนสักคนสองคน เรียนด้วยกัน เวลาไปเที่ยวกินเสพยาอีไอ มันได้ความเพลิดเพลินพริ้ว เราก็อยากลองบ้าง พอลองแล้ว แรกๆก็ไม่เท่าไหร่อ่ะก็ถือเออใช้ได้ดีนะ บ่อยต่อบ่อย จนเกิดความเคยชิน เห็นไหมนี่คือการเริ่มต้นในสิ่งที่เราเสพ การเสพติดไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นยาเสพติดอย่างเดียวนะ สิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเสพมันบ่อยๆเขาเรียกเข้าไปอยู่ในบรรยากาศบ่อยๆเขาก็เรียกว่าเสพติด อย่างคนไปร่วมงานไปร่วมม็อบเงี้ย แรกๆก็ไปธรรมดา พอไปแล้วถูกแกนนำทำให้เสพติด พูดกรอกหูทุกวันทุกวันทุกวันล้างสมองทุกวันทุกวันทุกวันจนกลายเป็นเสพติดโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่ยกตัวอย่าง มันเป็นแบบนี้ เพราะเราขาดสติขาดความยั้งคิดถูกบรรยากาศพาไป เกรงใจเพื่อน หลายคนนะ บางทีมาปรึกษาว่าตอนแรกก็ไปร่วมม็อบกลุ่มนี้ พอร่วมได้สักพักหนึ่งเบื่อไม่อยากไปชักเซ็งแล้วซ้ำซาก ไม่มีประโยชน์ เริ่มถอนตัวออก ไอ้เพื่อนที่ฝักใฝ่มากๆก็เรียกถูกล้างสมองจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว ก็อย่ามาพูดกันแนกกันแหน เสียดสีซ้ายเสียดสีเย็นทิ่มแทง เพื่อให้เราไป ไอ้เราถอนตัวมาเนี่ยเห็นไหมในที่สุดก็ไม่คบหากันเสียเพื่อน เสียพี่เสียน้อง เพราะเราถูกครอบงำไง ไปถูกเสพติด เขาเรียกอย่างที่บอกอ่ะอยู่กับอะไรก็ได้อย่างนั้น อยู่เขาเรียกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ไปหาเหตุผล แค่นั้นเขาเรียกว่าคนโบราณเนี่ย สร้างคำนิยาม ออกมาเนี่ยถูกต้องเลย ทุกอย่างจะพูดมานะมันใช่เลยยิ่งมาใช้กับยุคปัจจุบันนี้ แค่เรานะ ที่สำคัญในเราอย่าเราต้องตั้งสติตัวเองให้มันมั่นนะ ถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องเขาเรียกว่าต้องมีความเป็นตัวของตัวเองมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเองมีความมั่นใจเป็นของตัวเอง มีการกระทำเป็นของตัวเอง กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเอาความคิดและการกระทำคนอื่นมาผสมผสานกับความคิดและการกระทำของเรา ไม่ใช่เอาความคิดและการกระทำของคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดทิศทางของตัวเราทั้งหมด มันไม่ได้ไง ถ้าความคิดและการกระทำนั้นถูกต้องก็ดีไป แล้วถ้ามันผิดล่ะ ตายเลยเรานะตกหลุมพรางเขาไปเรียบร้อยแล้ว ถอนตัวไม่ขึ้น แค่เราต้องมีพระเขาเรียกว่าทำอะไรแล้วแต่ต้องตั้งสติให้มันดีๆมีความเชื่อมั่น ในตัวเองตามสมควรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลรองรับนะไม่ใช่เชื่อมั่นแบบข้างข้างคูคูเอาสีข้างเข้าถูแบบนั้นก็บรรลัย ที่พูดมาทั้งหมดนี่ต้อง ต้องวงเล็บเลยขีดเส้นใต้เลยสิบเส้น ต้องมีเหตุมีผล ทุกอย่าง คำว่าเหตุผลเนี่ยนะทุกคนฟังแล้วรับได้ เหตุผลมีสองอย่างนะ เหตุผลของตัวเองแต่คนอื่นผมไม่ใช่อ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเหตุผลไม่ได้นะเขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเอง ถ้านำเสนอใครมาปุ๊บถ้ามีเหตุผลมาปุ๊บคนอื่นบอกเออโอเค รับได้คำว่ารับได้ไม่จำเป็นต้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าเออมันใช่ อย่างนี้เขาเรียกว่ามีเหตุผล เนี่ยฉะนั้นเราต้องทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆกรอง กรองความคิดและการกระทำของตัวเอง ตรวจสอบที่เขาบอกว่าตรวจสอบ การกระทำของตัวเอง นั่นแหละเราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการอยู่กับอะไรก็จะได้อย่างนั้น ช่วงหน้ามาดูว่าการใช้ชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งนี้ เราจะมีความรู้สึกอย่างไร อยู่กับสิ่งนั้นก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะเลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
นิว เค ซี ไลท์ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
นิว เค ซี ไลท์แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ นิว เค ซี ไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะแค่วันละสองแคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วสนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ คนที่เลือกอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหลายคนเวลาเกิดทุก ทุกหาทางออกไม่เจอ บางทีคนข้าง ใกล้ชิดพูดก็ไม่ฟังหรอก เพราะมันไม่ยอมรับตั้งแต่ต้นต่อให้พูดดีแค่ไหนแนะนำดีแค่ไหนก็หูทวนลมผ่านหูไป แต่พอเจอใครสักคนหนึ่ง พูด ทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเหตุผลเดียวกัน กับเชื่อแบบง่ายดายอย่างเงี้ย ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นน่ะ ทำไมมนุษย์เชื่อคนง่ายเหลือเกิน กลับเป็นคนที่ควรเชื่อ ให้ความรู้ทุกวันทุกวัน เหตุผลเดียวกัน ทำไมไม่ไม่เชื่อทำไมต้องเสียเวลาไปอีกตั้งนานไปเจอคนอีกคนหนึ่งอาจจะไม่รู้จักกันดีด้วยซ้ำไปแต่ก็พูดมาเชื่อหมดเลย ทำไมอ่ะเพราะเราสะสมความเชื่อจากคนเก่าคนใกล้ชิดไปตั้งนานแล้ว เหตุผลที่เราทำมันเหมือนไม่เชื่อ เพราะเรารักษาฟอร์มสามารถตัวเองมากเกินไป ก็เลยไม่เชื่อถ้าเชื่อตั้งแต่ต้นป่านนี้ปัญหามันแก้ได้ตั้งนานแล้ว คือนิสัยคนเนี่ยนะจะเรียกว่าสันดานก็ไม่ผิดหรอก ชอบดื้อรั้นอวดดีเป็นต้นทุน ใช่ไหมไม่ยอมรับถ้ายอมรับกลัวเสียหน้าไว้กลัวเสียฟอร์มไว้อันนี้มันรู้จักกันเนี่ยใช่ไหมรู้จักกันมานาน ต่อให้พูดถูกต้องแค่ไหนกูก็ไม่เอาแล้วกูไม่เชื่อกูไม่ฟังหูทวนลม เนี่ย แต่พอคนอื่นไปพูดปุ๊บเออน่าเชื่อถือเชื่อใหญ่เลย เพราะอะไรเพราะใจเราไม่ได้ไปปลูกฝังกับ กับยศถาบรรดาศักดิ์กับการเสียหน้าไงถือว่าคนคนนี้เออไม่เป็นไร คนห่างไกลไม่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยแต่มาพูดให้ฟังเชื่อหมดเลย เนี่ยคนมันเป็นซะแบบนี้แหละ คุณลองเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองสมัยสิ จะให้เสียเวลาไปทำไม เมื่อความจริงมันก็คือความจริงไง เมื่อเราอยู่กับความถูกต้องแล้วคุณก็ต้องยอมรับความถูกต้อง ถ้าเราจะเสียหน้าเสียฟอร์มแล้วมันจะตายเหรอ มันไม่ตายนะ ดีกว่าไปเสียเวลาโอ้โหบางทีบางคนเป็นปีๆครึ่งปีเลย กว่าจะหาคำตอบให้ชีวิตได้ ต้องไปเจออีกคนนึงไม่รู้ใคร เนี่ยถ้าเราเสียเวลายอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลแล้ว ก็หาเรื่องใหม่มาทำเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองมันไม่ดีกว่าให้เสียเวลาฟรีๆเป็นเป็นปีเหรอเพื่อไปค้นหาคำตอบเดิมที่เราได้ยินอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนคนพูดเท่านั้นเอง เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยคือทำอะไรก็ล้มเหลวเพราะว่าไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระไม่ยอมกล้าเขาเรียกไม่กล้ายอมรับความเป็นจริงไม่กล้ายอมรับเหตุและผลกับคนใกล้ตัว เพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทมิตรสหายกลัวเสียฟอร์มเว้ยเพราะเราโหอยู่ในบทบาทที่น่าเชื่อถือมากกว่าเรื่องอะไรเราต้องไปฟังมันอ่าไปคิดอย่างนี้ปากไม่พูดหรอกแต่ในใจมันคิดใช่ไหมทั้งที่คิดความคิดเขาการกระทำเขาเนี่ยมันถูกต้องทุกอย่างแล้ว แต่ที่ไหนได้เสียเวลาไปปีสองปี กว่าจะไปเชื่อในสิ่งเดิมๆที่เขาพูดไว้ตั้งนานแล้ว เนี่ย มันก็เป็นซะแบบนี้แหละคนนะ ถ้าแก้เรื่องแบบนี้ได้นะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะง่าย จะทำงานใหญ่ก็ง่าย จงยอมรับคนที่มีความสามารถมากกว่าเรา ยิ่งคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะมันมันไม่เสียหายนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทมิตรสหายคบกันมาตั้งนานถ้าเขามีความสามารถมากกว่าเราเขาเก่งกว่าเรา ต้องน้อมรับความเป็นจริง และเราจะประสบความสำเร็จในเวลารวดเร็วไม่เสียเวลาเป็นปีสองปีเพื่อไปหาคำตอบจากคนอื่น เวลาที่เสียไปเห็นไหม ใจเรามันค้านต้านไว้ เนี่ยคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงหลายคนที่ผมเจอเนี่ย เจอปัญหาแบบนี้ ชอบเชื่อนักไอ้คนที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลยพูดถึงนะเขาพูดมาอะไรเชื่อหมดแต่คนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแทบตายนะพูดจนปากฉีก